สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะ เขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหม เป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัย ว่าถ้าเขากลับมาแล้ว เขาจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เขาคือใคร แล้วทำไมต้องเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขากลับมาจะเหมือนเดิมไหม ไพ่ใต้สำรับเป็นสิบไม้ เป็นคนช่างแบกอยู่มัน <laughs> เป็นคนช่างแบก โอเคยังแบกอะไรอยู่ไว้ เขากลับมาเหมือนเดิมไหม เหมือนเขาแบกอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง โอเคละ ทีนี้เรามาดูต่อ Wheel of Fortune เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ไพ่เขาถามว่าคำถามถามว่าเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหม Wheel of Fortune มันคือการเปลี่ยนแปลง เฮ้ย ไพ่บอกไม่เหมือนเดิมแล้ว ยู เขากลับมาเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือน Wheel of Fortune ขึ้นมานี่ไม่เหมือนเลย เขาจะเขาจะรักตัวเองมากขึ้น ใส่ใจมากขึ้น รักและทนุถนอมมากขึ้น เออ ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม โอ้ กลับมา นี่ ไม่เหมือนเดิม เขาจะกลับมาดูแล หกถ้วย ความรู้สึกความผูกพันเดิมๆ หกเหรียญ กลับมาช่วยเหลือ สิบไม้ หน้าที่ ความรับผิดชอบ เป้าหมาย แสดงว่าเขากลับมา จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เขาจะเริ่มเปลี่ยนไป เขาจะเริ่มรักตัวเอง เริ่มที่จะรู้จักหวง รู้จักทนุถนอม รู้จักการแบ่งปันและรู้จักการให้ เขาจะรู้จักภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ นะ เมื่อก่อนไม่รู้เป็นยังไง แต่ตอนนี้ไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปแล้ว อ่า โอเคไหม น่าจะเป็นคำตอบที่น่าจะสั้นที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วล่ะ เขากลับมาเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมนะครับ เขาจะกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ เขาจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น เขาเข้าใจแล้วล่ะว่าเขาสูญเคยสูญเสียอะไรไป คนที่เคยสูญเสียอะไรไปแล้วอะ เขามักจะเห็นคุณค่าสิ่งนั้นอยู่แล้ว เคยสูญเสียไป เขาก็จะมารู้แล้วว่า เฮ้ย เมื่อก่อน เราไม่เคยเห็นความสำคัญ กลับมาตอนนี้ถ้ามีโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นความสำคัญ มากขึ้น เห็นไหมอารมณ์มันจะประมาณนี้เลย ผิดไปแล้ว ขอปรับตัวใหม่ขอแก้ไขใหม่ Wheel of Fortune มาใบแรกเลยก็ เปลี่ยนแปลงแน่นอน เออเขาต้องกลับมารักตัวเขาเองเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่รักตัวเองแล้วใครจะรัก เขาว่ารักตัวเองในที่นี้คือ เขาอาจจะไม่มีใครหรือไม่มีใครดีเท่ากับคุณการรักตัวเองคือการพาตัวเองมาอยู่กับคนที่ จะสามารถดูแลเขาได้คุณดูแลเขาได้คุณรักเขาเขาก็ต้องพาตัวเขามาอยู่ในที่ที่มีคนรักเขาสิ มีคนดูแลเขาสิถูกต้องไหมล่ะ เออ หกถ้วยหกเหรียญ มันกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเออเคยเห็นคุณค่ากัน รู้จัก รู้จักคุณค่า ของการได้รับ มา เพราะฉะนั้นเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมคำตอบ คือ ไม่เหมือนเดิมแล้วเขาจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปละเขาจะไม่ใช่คนเดิมที่คุณรู้จักอีกต่อไปละ เขาจะมีการพัฒนา ไปในทางที่ดีขึ้นในในในแง่ของความรักถ้าเกิดเคยผิดพลาดอะไรไป จะกลับมาใหม่พร้อมกับ ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิม แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วยของการมีคุณค่า โอเคไหม โอเคจบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ